วันนี้ก็จะมาแนะนำด้วงมะพร้าวหรือด้วงสาคู ที่ล้างท้องทำอะไรเรียบร้อยแล้ว เก็บไว้ในตู้เย็น ในช่องแช่แข็ง มันมีช่องเล็กๆพอจะแช่แข็งไว้ได้ แต่ก็ได้ไม่มาก ถุงนี้ก็อยู่ที่ครึ่งกิโล กิโลหนึ่งก็ 250 บาท แต่ถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้ โดยที่จะคิดไม่แพง ครึ่งกิโลก็อยู่ที่ 100 บาท พร้อมทำอาหารได้เลย นำไปคั่วไปผัดกะเพรา หรือจะไปทอดกรอบ แล้วแต่เมนูของเราที่จะคิดขึ้นมาและที่จะทำ ด้วงมะพร้าวหรือด้วงสาคูก็มีแร่ธาตุมีโปรตีนสูง มีประโยชน์ต่อร่างกาย ใครสนใจทักมาได้